เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ คุณอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมให้การต้อนรับคุณซาบีดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสเยี่ยมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และลงนามถวายพระพร เบื้องหน้าพระสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในครั้งนี้จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ทรงวางรากฐานและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เมืองลพบุรี และเพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี โดยมีการจัดงานระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์และบริเวณโบราณสถานต่างๆ โดยรอบเมืองลพบุรี สำหรับกิจกรรมในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดและร่วมกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมลานวัฒนธรรมพื้นบ้าน ณ บริเวณพระที่นั่งจันทรพิสาร โดยมีการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์นรพิษเลื่องลือ อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคุณระวีวรรณนาคโชติ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ และรักษาการหัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ร่วมเป็นพิธีกรบรรยายขบวนแห่ประวัติศาสตร์ การจัดแสดงนิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายใต้หัวข้อ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชในสายตาชาวต่างชาติ บริเวณด้านข้างอาคารสำนักงานพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และการแสดงเรื่องวัฒนธรรมไทยเทศฝรั่งเศสอยุธยาณเวทีกลาง งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งงานนี้รับผิดชอบโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี